เงียบกับงานมากมายครับทำตรงนี้ให้สบายๆครับผมบรรยากาศดีดีครับช่วงเย็นๆจังซี่ก็เลยนะครับนะแต่รู้สึกว่ามันจะ ผ่อนคลายเวลาทำงานทุกอย่างงานของเรานะครับเนาะไม่มีใครมาบังคับเราครับเราก็ดูแลตัวเอง นี่นะครับคืองานของเรานะครับทำตรงนี้ไปให้สบายใจครับทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เข้าไปตัดแต่งเนาะสำหรับพริ้วกลางนะครับเนาะเราต้องไม่ต้องทำนะครับเนาะเราก็จะปล่อยไว้ให้มันเป็นให้ให้มันเป็นพืชคลุมดินไว้นะครับเนาะส่วนร่องกลางที่อยู่แถว สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นะครับเนาะตอนเย็นๆครับอากาศสวยๆวิวสวยๆบรรยากาศดีๆครับลมพัดเย็นๆครับเสียงนกเสียงกาฮ้อง ต้องดูแลแบบนี้นะครับต้นใดที่มันติดอยู่นะครับเนาะที่มันบ่ตายปีไก่นะครับเนาะมันก็สมบูรณ์มันก็สวยงามดีครับต้นที่ปลูกใหม่เราก็ต้องซ่อมแซมไปครับปีนี้ผมซ่อมแซมไปเยอะนะครับเนาะพันงานทุกอย่างงานของเรานะครับเนาะไม่มีใครมาบังคับเราครับเราก็ดูแลตัวเอง นี่นะครับคืองานของเรานะครับทำตรงนี้ไปให้สบายใจครับทำไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับรับการสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับเนาะเป็นกำลังใจกันขอบคุณครับงานไปครับผมมันจะสบายใจครับผม ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับทำตรงนี้ให้เสร็จแล้วตรงข้างที่ทำก่อนก็จะยากขึ้นอีกเราก็เข้าไปดูแลอีกเหมือนเดิมนะครับนะ ต้องดูแลแบบนี้นะครับต้นใดที่มันติดอยู่นะครับเนาะที่มันบ่ตายปีไก่นะครับเนาะมันก็สมบูรณ์มันก็สวยงามดีครับต้นที่ปลูกใหม่เราก็ต้องซ่อมแซมไปครับปีนี้ผมซ่อมแซมไปเยอะนะครับเนาะพันนะครับเข้าไปตัดแต่งเนาะสำหรับพริ้วกลางนะครับเนาะเราต้องไม่ต้องทำนะครับเนาะเราก็จะปล่อยไว้ให้มันเป็นให้ให้มันเป็นพืชคลุมดินไว้นะครับเนาะส่วนร่องกลางที่อยู่แถวฝั่งนั้นแล้วก็รอบฝั่งนี้ก็มาส่วนข้างตอนกลางๆนะครับเนาะเขาก็สามารถที่จะเอารถเข้าไปทำได้นะครับเนาะเขาต้องใส่คนครับเอาเครื่องยนต์เล็กนะครับเนาะเครื่องเล็กเครื่องตัดหญ้าเล็กนะครับเข้าไปตัดแต่งเนาะสำหรับพริ้วกลางนะครับเนาะเราต้องไม่ต้องทำนะครับเนาะเราก็จะปล่อยไว้ให้มันเป็นให้ให้มันเป็นพืชคลุมดินไว้นะครับเนาะส่วนร่องกลางที่อยู่แถวแซมไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับหลังจากทำเสร็จทุกอย่างแล้วมันกะอ่าเกิดหญ้านะครับเนาะเราก็ต้องดูแลตัวนี้ไปครับทำงานไปดูแลไปช่วงเย็นอากาศดีๆนะครับทำงานไปครับผมมันจะสบายใจครับผม ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับทำตรงนี้ให้เสร็จแล้วตรงข้างที่ทำก่อนก็จะยากขึ้นอีกเราก็เข้าไปดูแลอีกเหมือนเดิมนะครับนะนะครับนอกจาก เข้ามาทำงานครับรู้สึกว่าบรรยากาศมันโอเคมากเลยครับผมกะได้เอารถครับมาตัดหญ้ารอบๆต้นยางนะครับเนาะต้นยางเล็กนะครับเนาะเขาก็ตัดรอบทำแบบสบายๆทำแบบสบายใจทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันไปครับผมตรงนี้นะครับเนาะทำแบบผ่อนคลายครับฟังเสียงนกเสียงกาครับทำแบบสบายๆทำแบบสบายใจทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันไปครับผมตรงนี้นะครับเนาะทำแบบผ่อนคลายครับฟังเสียงนกเสียงกานะครับเนาะ เข้ามาทำงานครับรู้สึกว่าบรรยากาศมันโอเคมากเลยครับผมกะได้เอารถครับมาตัดหญ้ารอบๆต้นยางนะครับเนาะต้นยางเล็กนะครับเนาะเขาก็ตัดรอบ สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นะครับเนาะตอนเย็นๆครับอากาศสวยๆวิวสวยๆบรรยากาศดีๆครับลมพัดเย็นๆครับเสียงนกเสียงกาฮ้องนะ ม่วนๆครับไปนำกันครับผมบรรยากาศสวยๆยามเย็นนะครับเนาะทำไปนั่งเล่นไปครับผม บ่มีอย่างไรนะครับเนาะที่เขาจะไปซีเรียส งานทุกอย่างคืองานของเรานะครับเนาะไม่มีใครมาบังคับเราครับเราก็ดูแลตัวเอง นี่นะครับคืองานของเรานะครับต้องทำตรงนี้ไปให้สบายใจครับทำไปเรื่อยๆนะครับงานไปน้ำนางเล่นไปพร้อมครับผมไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องตึงเครียดอะไรมากมายนะครับว่าเขาไปตัดแต่งเนาะสำหรับทิวกลางนะครับเนาะเราต้องไม่ต้องทำนะครับเนาะเราก็จะปล่อยไว้ให้มันเป็นให้ให้มันเป็นพืชคลุมดินไว้นะครับเนาะส่วนร่องกลางที่อยู่แถวงานไปครับผมมันจะ สบายใจครับผม ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับทำตรงนี้ให้เสร็จแล้วตรงข้างที่ทำก่อนก็จะยากขึ้นอีกเราต้องเข้าไปดูแลอีกเหมือนเดิมนะครับนะเทียบเคียงกับงานตามนั้นครับทำตรงนี้ให้สบายๆครับผมบรรยากาศดีดีครับช่วงเย็นๆจังซี่ก็เลยนะครับนะแต่รู้สึกว่ามันจะ ผ่อนคลายเวลาเราเข้าไปตัดแต่งเนาะสำหรับทิวกลางนะครับเนาะเราต้องไม่ต้องทำนะครับเนาะเราก็จะปล่อยไว้ให้มันเป็นให้ให้มันเป็นพืชคลุมดินไว้นะครับเนาะส่วนร่องกลางที่อยู่แถวเนาะ ม่วนๆครับไปนำกันครับผมบรรยากาศสวยๆยามเย็นนะครับเนาะทำไปนั่งเล่นไปครับผม บ่มีอย่างไรนะครับเนาะที่เขาจะไปซีเรียส ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับรับการสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับเนาะเป็นกำลังใจกันขอบคุณครับ ต้องดูแลแบบนี้นะครับต้นใดที่มันติดอยู่นะครับเนาะที่มันบ่ตายปีไก่นะครับเนาะมันก็สมบูรณ์มันก็สวยงามดีครับต้นที่ปลูกใหม่เขาก็ต้องซ่อมแซมไปครับปีนี้ผมซ่อมแซมไปเยอะนะครับเนาะพันนะครับเนาะกะ เข้ามาทำงานครับรู้สึกว่าบรรยากาศมันโอเคมากเลยครับผมกะได้เอารถครับมาตัดหญ้ารอบๆต้นยางนะครับเนาะต้นยางเล็กนะครับเนาะเขาก็ตัดรอบครับเนาะม่วนๆครับไปนำกันครับผมบรรยากาศสวยๆยามเย็นนะครับเนาะทำไปนั่งเล่นไปครับผม บ่มีอย่างไรนะครับเนาะที่เขาจะไปซีเรียสงานไปน้ำนางเล่นไปพร้อมครับผมไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องตึงเครียดอะไรมากมายขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับรับการสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับเนาะเป็นกำลังใจกันขอบคุณครับทำแบบสบายๆทำแบบสบายใจทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันไปครับผม ตรงนี้นะครับเนาะทำแบบผ่อนคลายครับฟังเสียงนกเสียงกาครับทำแบบสบายๆทำแบบสบายใจทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันไปครับผมตรงนี้นะครับเนาะทำแบบผ่อนคลายครับฟังเสียงนกเสียงกาแถวต้นยางนะครับเนาะเฮากะไปตากอกครับค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอ่างานไปน้ำนางเล่นไปพร้อมครับผมไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องตึงเครียดอะไรมากมายขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับรับการสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับเนาะเป็นกำลังใจกันขอบคุณครับแถวต้นยางนะครับเนาะเฮากะไปตากอกครับค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอ่าครับเนาะม่วนๆครับไปนำกันครับผมบรรยากาศสวยๆยามเย็นนะครับเนาะทำไปนั่งเล่นไปครับผม บ่มีอย่างไรนะครับเนาะที่เขาจะไปซีเรียสฝั่งนั้นแล้วก็รอบฝั่งนี้ก็มาส่วนข้างตอนกลางๆนะครับเนาะเขาก็บ่สามารถที่จะเอารถเข้าไปทำได้นะครับเนาะเขาต้องใส่คนครับเอาเครื่องยนต์เล็กนะครับเนาะเครื่องเล็กเครื่องตัดหญ้าเล็กสี่ร้อยต้นนะครับเนาะที่ผมเอามาซ่อมครับหลังจากปลูกยางไปได้อยู่ประมาณ สองพัน ครับ สองพัน ต้นนะครับน้องก็น่าจะตายไปอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ต้นนะครับผมก็มาซ่อมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับรับการสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับเนาะเป็นกำลังใจกันขอบคุณครับแทนไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับหลังจากทำเสร็จทุกอย่างแล้วมันกะ เกิดหญ้านะครับเนาะเราก็ต้องดูแลตรงนี้ไปครับทำงานไปดูแลไปช่วงเย็นอากาศดีๆนะครับทำแบบสบายๆทำแบบสบายใจทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันไปครับผมตรงนี้นะครับเนาะการทำแบบผ่อนคลายครับฟังเสียงนกเสียงกาครับนะครับเนาะกา เข้ามาทำงานครับรู้สึกว่าบรรยากาศมันโอเคมากเลยครับผมกะได้เอารถครับมาตัดหญ้ารอบๆต้นยางนะครับเนาะต้นยางเล็กนะครับเนาะเขาก็ตัดรอบแบบสบายๆทำแบบสบายใจทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันไปครับผมตรงนี้นะครับเนาะการทำแบบผ่อนคลายครับฟังเสียงนกเสียงกาครับทำแบบสบายๆทำแบบสบายใจทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันไปครับผมตรงนี้นะครับเนาะการทำแบบผ่อนคลายครับฟังเสียงนกเสียงกาครับสี่ร้อยต้นนะครับเนาะที่ผมเอามาซ่อมครับหลังจากปลูกยางไปได้อยู่ประมาณ สองพัน ครับ สองพัน ต้นนะครับน้องก็น่าจะตายไปอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ต้นนะครับผมก็มาซ่อมแทนไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับหลังจากทำเสร็จทุกอย่างแล้วมันกะ เกิดหญ้านะครับเราก็ต้องดูแลตรงนี้ไปครับทำงานไปดูแลไปช่วงเย็นอากาศดีๆนะครับเนาะมันม่วนครับไปน้ำกันครับผมบรรยากาศสวยๆยามเย็นนะครับเนาะทำไปนั่งเล่นไปครับผม บุญอย่างไรนะครับเนาะที่เราจะไปซีเรียส งานทุกอย่างคืองานของเรานะครับเนาะไม่มีใครมาบังคับเราครับเราก็ดูแลตัวเอง นี่นะครับคืองานของเราเราก็ต้องทำตรงนี้ไปให้สบายใจครับทำไปเรื่อยๆนะครับทำแบบสบายๆทำแบบสบายใจทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันไปครับผมตรงนี้นะครับเนาะการทำแบบผ่อนคลายครับฟังเสียงนกเสียงกาครับงานทุกอย่างคืองานของเรานะครับเนาะไม่มีใครมาบังคับเราครับเราก็ดูแลตัวเอง นี่นะครับคืองานของเราเราก็ต้องทำตรงนี้ไปให้สบายใจครับทำไปเรื่อยๆนะครับงานไปน้ำนางเล่นไปพร้อมครับผมไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องตึงเครียดอะไรมากมายงานทุกอย่างคืองานของเรานะครับเนาะไม่มีใครมาบังคับเราครับเราก็ดูแลตัวเอง นี่นะครับคืองานของเราเราก็ต้องทำตรงนี้ไปให้สบายใจครับทำไปเรื่อยๆนะครับงานทุกอย่างคืองานของเรานะครับเนาะไม่มีใครมาบังคับเราครับเราก็ดูแลตัวเอง นี่นะครับคืองานของเราเราก็ต้องทำตรงนี้ไปให้สบายใจครับทำไปเรื่อยๆนะครับงานไปน้ำนางเล่นไปพร้อมครับผมไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องตึงเครียดอะไรมากมายสี่ร้อยต้นนะครับเนาะที่ผมเอามาซ่อมครับหลังจากปลูกยางไปได้อยู่ประมาณ สองพันครับ สองพัน ต้นนะครับน้องก็น่าจะตัดไปอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ต้นนะครับผมก็มาครับน้องกะ เข้ามาทำงานครับรู้สึกว่าบรรยากาศมันโอเคมากเลยครับผมกะได้เอารถครับมาตัดหญ้ารอบๆต้นยางนะครับเนาะต้นยางเล็กนะครับเนาะเขาก็ตัดรอบนะครับเนาะกะ เข้ามาทำงานครับรู้สึกว่าบรรยากาศมันโอเคมากเลยครับผมกะได้เอารถครับมาตัดหญ้ารอบๆต้นยางนะครับเนาะต้นยางเล็กนะครับเนาะเขาก็ตัดรอบสี่ร้อยต้นนะครับเนาะที่ผมเอามาซ่อมครับหลังจากปลูกยางไปได้อยู่ประมาณ สองพัน ครับ สองพัน ต้นนะครับเนาะก็น่าจะตัดไปอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ต้นนะครับผมก็มาทำงานไปน้ำนางเล่นไปพร้อมครับผมไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องตึงเครียดอะไรมากมายครับเนาะม่วนๆครับไปน้ำกันครับผมบรรยากาศสวยๆยามเย็นนะครับเนาะทำไปนั่งเล่นไปครับผม บ่มีอย่างไรนะครับเนาะที่เขาจะไปซีเรียสทำงานไปครับผมมันจะสบายใจครับผม ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับทำตรงนี้ให้เสร็จแล้วตรงข้างที่ทำก่อนก็จะยากขึ้นอีกเราก็เข้าไปดูแลอีกเหมือนเดิมนะครับนะเสียเหียกับงานมากมายครับทำตรงนี้ให้สบายๆครับผมบรรยากาศดีดีครับช่วงเย็นๆจังซี่ก็ได้นะครับนะแต่รู้สึกว่ามันจะ ผ่อนคลายเวลาแถวต้นยางนะครับน้องเฮากลับไปตัดออกครับค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า งานทุกอย่างคืองานของเรานะครับเนาะไม่มีใครมาบังคับเราครับเราก็ดูแลตัวเอง นี่นะครับคืองานของเรานะครับต้องทำตรงนี้ไปให้สบายใจครับทำไปเรื่อยๆนะครับงานทุกอย่าง